สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูสวนมะเขือเทศคุณปู่กับคุณย่าหลังบ้านนะคะ มันเยอะมาก แล้วก็จะไปทำเมนู แล้วก็จะไปทำเมนูต้มยำไก่แล้วก็ส้มตำนะคะมะเขือเทศเยอะมากๆ ทั้งมะเขือเทศเล็กแล้วก็มะเขือเทศใหญ่ ดูไม่รู้จะไปทำเมนูอะไรด้วยนะคะ แต่ที่รู้ส้มตำแล้วก็ต้มยำไก่ วันนี้ก็จะทำกับข้าวไว้ให้ปู่กับย่าด้วย เพราะว่าคุณปู่ท่านเพิ่งผ่าตัด แล้วก็พอดีคุณปู่ท่านก็เพิ่งผ่าตัดหัวเข่านะคะ ก็เลยต้องมาทำซุปให้ปู่กับย่าด้วย นี่อันนี้เมนูต้มยำไก่มะเขือเทศเยอะก็เลยใส่มะเขือเทศซะเต็มหม้อใส่เห็ดแล้วก็มะเขือเทศนั่นแหละค่ะต้มยำไก่ ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็ต้มจืดหมูสับแตงกวาแล้วก็ผักกาดขาวแครอทอีกเมนูหนึ่งก็คือข้าวต้มหมูสับข้าวต้มหมูสับปู่กับย่าจะชอบมาก มีแต่ซุปหอม ส่วนนี้คือส้มตำแล้วก็ใส่มะเขือเทศที่เก็บมาจากบ้านย่านั่นแหละค่ะ แล้วก็ผักกระถิน ผักกาดขาวนี่สุดหล่อชอบส้มตำเป็นชีวิตจิตใจขอแม่ทั้งวัน เมนูโปรดเขาล่ะค่ะ มานะคะ มาแซ่บๆกับบักหลาครับผม